잠시 후 사고 다발 지역입니다. 약 삼백 미터 앞 가락시장역에서 양재대로 방향 좌회전입니다.
We have our car washed before we go on a trip. Have our car washed โครงสร้างแบบนี้เราเรียกว่า causative form ค่ะ เป็นโครงสร้างประโยคที่บอกว่าเราไปล้างรถแต่เราไม่ได้ล้างเองค่ะ The car is clean now, so let's go on the trip. Go on a trip แปลว่า ไปเที่ยว หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวค่ะ It takes about two hours and a half from Seoul to Sokcho. มันใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ขับรถจากโซลไปที่ Sokcho นะคะ ระหว่างทางเนี่ย ตาลเห็นภูเขาลูกนึง สวยมากค่ะ เป็นภูเขาหินค่ะ ภูเขาลูกนี้มีชื่อว่า อุนซานบาวีร็อกค่ะ เป็นภูเขาที่น่ามหัศจรรย์จริงๆเลยค่ะ ตานี่ทึ่งไปเลย